สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมงในเวลา 11 นาฬิกาค่ะ ผู้บัญชาการทหารบกยืนยันไทยพร้อมให้การช่วยเหลือผู้อพยพตามหลักมนุษยธรรม แต่ทั้งนี้ต้องเป็นไปตามกฎหมายด้วยค่ะ พลเอกอุดมเดช ศรีตบุตร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม และผู้บัญชาการทหารบกกล่าวว่า ขณะนี้มีการตั้งศูนย์อำนวยการลาดตระเวน และช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมต่อผู้อพยพ และช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมต่อผู้อพยพที่เข้ามาด้านมหาสมุทรอินเดีย โดยจะเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างกองทัพบก กองทัพเรือ และกองทัพอากาศ ทั้งนี้ยืนยันว่าพร้อมให้การช่วยเหลือผู้อพยพ และการปฏิบัติงานจะยึดหลักตามสิทธิมนุษยชน แต่ทั้งนี้จะต้องเป็นไปตามกฎหมายไทยค่ะ
เพราะถ้า ได้มีส่วนที่ขึ้นมาในส่วนของ บนฝั่งแล้วนะครับทางกองทัพบกแล้วก็ทางส่วนของกมน.ก็จะดำเนินการให้ถูกต้องตามขั้นตอนในแนวทางปฏิบัติต่อไปก็ต้องร่วมมืออย่างเต็มที่ครับก็เข้าใจดีว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ถูกจับจ้องมองใน ประชาคมโลกนะครับเพราะนั้นเรา ท่านนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านก็ ให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งในการแก้ปัญหาในการแสดงออกของประเทศเราก็ขอให้ทางสื่อได้เข้าใจแล้วก็ให้มั่นใจว่าเราเองก็ต้องทำในเรื่องนี้อย่างเต็มที่นะครับ เราเป็นประเทศที่เอื้ออารีอยู่แล้วนะครับก็พยายามจะแก้ปัญหาแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้อง เข้าใจถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้นซึ่งเราก็ต้อง ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายที่เรามีอยู่ครับ
ในอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีเยี่ยมเยียนและให้กำลังใจครู หลังจากคนร้ายยิงถล่มครูและผู้ใหญ่บ้านเสียชีวิต2คนเมื่อวานนี้ค่ะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานายสนั่นพงษ์อักษรในอำเภอจังหวัดปัตตานี พร้อมตัวแทนจากหน่วยเฉพาะกิจปัตตานี 23 ตำรวจและกำนันผู้ใหญ่บ้าน ร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกับครูและนักเรียน โรงเรียนบ้านยูโย เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ หลังจากเกิดเหตุคนร้ายใช้อาวุธสงครามยิงถล่มนายอับดุลรอ ฮิมดือและครูโรงเรียนบ้านบอแร ขออภัยค่ะ ครูโรงเรียนบ้านแบรอ และนายสมาแอมูซอ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 ตำบลหนองแรด อำเภอยะริง จังหวัดปัตตานีเสียชีวิต ที่หน้าบริเวณหน้าบ่อทิ้งขยะองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแรดเมื่อวานนี้ นอกจากนี้ทางอำเภอยังได้จัดทำคู่มือการปฏิบัติตนของครูให้มีความปลอดภัยในการเดินทางด้วย พร้อมกำชับให้ครูและบุคลากรด้านการศึกษา ใส่ใจและปฏิบัติตามคู่มือเพื่อความปลอดภัยของตนเอง ส่วนความคืบหน้าของคดีพันตำรวจเอกมนตรีคงวัดใหม่ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรยะริงกล่าวว่าจากการตรวจสอบพยานทราบว่าคนร้ายมีไม่ต่ำกว่า 3-5 คน และรู้ตัวแล้วบางส่วนแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ค่ะ ปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศค่ะ คลื่นความร้อนที่พัดปกคลุมอินเดียในขณะนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้ว 800 คนค่ะ โดยผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นประชาชนที่อาศัยอยู่ในรัฐอานทรประเทศและรัฐเตลังคานา ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของอินเดีย หลังอุณหภูมิอากาศพุ่งสูงเกือบ 50 องศาเซลเซียส และพบว่ามีผู้เสียชีวิตรวมทั้งสองรัฐกว่า 530 คน ซึ่งเกิดจากการสูญเสียน้ำในร่างกาย และโรคลมแดด รัฐบาลอินเดียประกาศจะมอบเงินช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตรายละ 100,000 รูปี หรือประมาณ 52,000 บาท ด้านสำนักอุตุนิยมวิทยาอินเดียได้ออกมาให้คำเตือนระดับสีแดงในพื้นที่ทั้งสองรัฐ และคาดการณ์ว่าคลื่นความร้อนจะยังปกคลุมในพื้นที่ไปอีกระยะค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ
วันนี้ชายแดนใต้เราดีขึ้นแล้ว
ฉันเชื่อความสันติสุขเกิดได้แน่นอน
วันนี้ออกมาขายของแต่ก่อนกลัวเดี๋ยวนี้ไม่กลัวแล้ว
ดีครับ ไม่เครียดไม่กังวล ขอบคุณเจ้าหน้าที่ครับ
วันนี้เรากล้าออกจากบ้าน
ชายแดนใต้ของเราวันนี้ดีขึ้นแล้ว